สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ Foundation นะครับ Rambo Land แดนปลูกองุ่นครับตอนนี้โอ้โห ยังสวย <laughs> ผมไม่รู้ว่าต้นองุ่นจริงๆมันเป็นแบบไหนนะไม่เคยไม่เคยเห็นเลย เออ เฮ้ยใบเริ่มงอกเลยครับทุกคนสุดยอดไปเลยนะฮะ งอกได้จากการที่พระของเรานะครับเรียกได้ว่าดูครับเขามาดูแล กิ่งก้านใบนะครับทำการอธิษฐาน เจ้าจงเติบโตขึ้น นะฮะนี่ไงเสร็จปุ๊บเจ้าจงเติบโตขึ้น เป็นต้นองุ่นที่ดีโอ้เขาทำกันอย่างนี้นี่เองแล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าว่าต้นไหนเขาแบบดูแลไปแล้วอะทุกคน ดูดิเขาเดินไปเดินมาเขารู้ได้ไงครับว่าต้นนี้ดูแลแล้วต้นนี้ยังไม่ดูแลอะไรเงี้ย เขาไม่ได้ไล่ทำเป็นแถวๆอะ <laughs> ใช่ป่ะดูดิอ้าว ทหาร ทหารของเราเป็น extreme อยู่ครับส่งไปต่อแล้วกันเออเขาทำต้นนี้เสร็จแล้วเขาก็ วิ่งไปทำมุมนู้นแล้วก็วิ่งกลับมาทำมุมนี้อะไรเขาครับเนี่ยดูดิโอ้โหความจำเป็นเลิศจริงๆนะฮะสมกับเป็นมองของเราอ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมการเพิ่มมองเนี่ยมันถึงได้เพิ่มได้ช้านะครับเออคือมันเพิ่มได้ทีละคนนะเพิ่มคนหนึ่งเสร็จปุ๊บมักจะกดเพิ่มต่อไม่ได้นะครับ มันน่าจะเป็นเพราะว่าการที่ใครก็แล้วแต่เนี่ยจะเข้ามาเป็นมองได้เนี่ย นะฮะเขาจะต้อง <laughs> เอาเขาไปไหนอ่ะไปพักผ่อนเหรอ เขาจะต้องมีหน้าตาเขาจะต้องไปตัดทรงผมให้เป็นทรงเดียวกันก่อนครับ <laughs> เนี่ยเขาต้องไปตัดให้เป็นทรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไว้หนวดไว้เขาเหมือนกันเลยเหรอเดี๋ยวนะหนวดเขาไม่น่าจะเกี่ยวนะครับนี่ไงอ่ะอ๋อ ก็คือเน้นแค่ทรงผมนะครับเนี่ย ทรงผมเดียวกันนะครับแต่ว่าหน้าตาไม่ต้องเหมือนกันก็ได้แล้วก็ หนวดเขาก็ใครอยากไว้ก็ไว้นะครับใครอยากโกนก็โกนเออ แต่มีข้อแม้ว่าต้องไว้ผมทรงนี้ โคตรเท่ แล้วก็ต้องเดินท่านี้ด้วยครับเอ้ยผมไม่เห็นมองผู้หญิงเลยอะ หรือว่าที่มันเพิ่มไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าต้องรอเพศชายเท่านั้นนะ เฮ้ยเป็นไปได้นะแล้วก็ monastery ตรงนี้นะครับ ก็หลายคน <laughs> พอส่องพระเดินเข้ามาแล้วเห็นเห็นสิ่งที่แบบผักชีโรยหน้าไว้ที่เราได้ปกปิดไว้นะ โบสถ์ภายนอกที่แสนสวย ภายในนั้นเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ห้องแห่งความลับ เออแล้วก็ monastery นะครับที่มีพระอยู่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบอยากจะเอาไปตั้งไว้ในที่ไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เป็นแบบโซนของเขาเองอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับแต่ว่าพระเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับชาวบ้านนะครับก็คือยังมีความต้องการในเรื่องของอาหาร ที่พักนะครับที่พักเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่า พระก็จะเหมือนกับทหารนะครับจะพักในสิ่งก่อสร้างของตัวเองนะครับ monastery นะครับเขาจะพักอยู่ในนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องบ้านนะครับแต่ว่าเขายังต้องการน้ำต้องการอาหารแล้วก็ที่สำคัญคือเขาต้องการ service นะครับต้องการโบสถ์ เป็นพระที่ต้องการโบสถ์โอ้โหแสดงว่า monastery คือมันไม่ใช่สถานที่สวดมนต์ไงทุกคนนะฮะพระของเราเนี่ยยังคงต้องเดินทางไปสวดมนต์ตามโบสถ์นะครับผม นะเหมือนคนปกตินะแต่หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยนี่มันก็คือโบสถ์อันนึงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าไม่มีโบสถ์ไว้ให้พระเลยโอ้โหทีนี้บอกเลยครับพระเดินไปหาโบสถ์อย่างไกลงานการไม่ทำนะฮะก็ตอนนี้องุ่นเริ่มโตแล้วครับเดี๋ยวรอ รอเมล็ดออกเราไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับโอ้โหพระนี่เขามีกิจการหลายอย่างเลยครับให้ทำนะครับ วิ อันนี้คือแบบต้องใส่แบบปกปิดเอ่อตรงกลางอะไรเนี่ยระดับไฮ เสียวคนตายว่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะมันเป็น ระดับของ soldier ครับซึ่งมีผม soldier เออซึ่งผมมี soldier อยู่คนเดียวนั้นไว้ก่อนใน service จะหมดแล้ว อันนี้เขาเลี้ยงผึ้งนะครับทุกคนก็เลยต้องแบบใส่หมวกนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวผึ้งต่อยหัว <laughs> เออไม่งั้นเดี๋ยวผึ้งต่อยหัว แล้วก็ใส่ ใส่อะไรอะเป็นแบบที่คลุมหัวเออนะ งั้นเดี๋ยวโดนผึ้งต่อยอันนี้เขาฉีดอะไรใส่ผึ้งอะ ฉีดแบบน้ำหอมเหรออะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ ฉีดยาเหรอ ยาฆ่าผึ้งใช่ <laughs> อันนี้คือ รังผึ้งครับเขาเลี้ยงผึ้งไว้ข้างในนะฮะเพื่อเอาน้ำหวานอ่าผมก็สร้างมาสองที่แล้วอุ้ยอันนี้มีผึ้งด้วยอันนั้นคือแบบว่าผึ้งน่าจะยังไม่โต นะครับอันนี้แบบผึ้งทำรังเริ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ย ซูมใกล้ไม่ได้ครับไม่เห็นอ้าว ผึ้งหายไปแล้วโอ้โห โอ้โหผึ้งมา ผึ้งมาถ่าย เสร็จผึ้งก็ผึ้งไปโอเคครับก็ประมาณนี้ก็หลังจากที่ทำโบสถ์เสร็จนะครับเอ่อทำ monastery อันนี้เสร็จเนี่ย สิ่งที่ได้ช้าที่สุดเลยก็คืออันนี้ครับ herb คือ ไม่รู้ว่ามันได้ช้าเพราะว่าอะไรนะแล้วก็ไม่มี action อะไรให้ดูด้วยครับ เป็นแค่แบบคนเข้าไปข้างในแล้วก็หายไปเลยนะครับใช้คนสองคนอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีร้านขาย herb ด้วยนะครับคือ เขาอาจจะทำเสร็จแล้วก็เอาไปขายเลยอะไรเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันไม่ขึ้นเลยครับ อย่างอื่นนี่ยังขึ้นนะดูดิ ไวน์นี่แปดสิบเก้าแล้วนะครับแล้วก็ ผมตั้งขายไว้แล้วด้วยนะครับไวน์เออตั้งขายสลับกับเบียร์นะครับ มีเบียร์ช่องหนึ่งมีไวน์ช่องหนึ่งเนี่ยเบียร์มันก็เลยค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับเพราะเหมือนกับว่ามีคนแบบแบ่งภาระนะครับแบ่งไปกินไวน์นะครับเบียร์มันก็เลยลดช้าลงแล้วก็น้ำผึ้งได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ นี่เก็บอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวน่าจะต้องเริ่มหาที่ระบายแล้วครับเดี๋ยวโปรโมทรอบหน้าผมจะโปรโมทจะเริ่มโปรโมท citizen แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง tavern tavern ไว้ตรงไหนดีอะ tavern ตรงนั้นอยู่ทางนี้ใช่ไหมผมกำลังมีความคิดว่าผมจะทำ tavern แถวๆนี้นะครับเป็นเรียกได้ว่าโรงแรมเอ่อห้าดาวบนดอยนะครับคล้ายๆกับดอยอินทนนท์นะฮะ เป็นดอยสูงตรงหน้าผาเพื่อที่ว่าให้คนขึ้นมาพักชมบนดอยแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเล วิวทะเลที่แบบว่าสุดลูกหูลูกตานะครับ เออ น่าจะเข้าท่านะครับ เอาละครับ เริ่มไปดูหลวงพี่พลาเซนติอุสของเรานะครับ โอ้โห กำลังทำไวน์แบบนี้นี่เอง โอ้ เอาองุ่นมาใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ในถังแล้วก็หมุน อ้าว ทำไมเขา ชอบ หนีกล้องกันตลอด ไม่เข้าใจเลย อ๋อ comfort น้อยครับ comfort comfort หมดแล้ว หมดทุกอย่าง จะเข้าไปนอนพัก อ๋อ นี่ไง นอนกล่องลีก็ว่านอนกลางวันแสกๆนี่แหละ แล้วตื่นตอนไหนเนี่ย หลวงพี่ โอ้ เต็มแล้วครับ comfort หลวงพี่เต็มแล้ว หลวงพี่ไปไหนต่อ หลวงพี่ตื่นมาทำวัตรเช้า <laughs> หลวงพี่เข้าโบสถ์ต่อแน่เลย รู้ไปซื้ออาหารกิน อ๋อ กินน้ำก่อนครับ หลวงพี่กินน้ำก่อน บอกหิวน้ำเหลือเกินเนี่ย เออ ทำไมไม่รู้จักตักน้ำไปไว้ในโบสถ์ ตื่นมาจะได้กิน ไปไหนเนี่ย ไป herb garden เหรอ หรือว่า โอ้ หลวง ทำไมหลวงพี่ยังเดินเข้าโบสถ์ก่อน แล้วค่อยออกมาทางนี้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ หลวงพี่บอกว่าไม่อยากอันนี้ครับ ไม่อยากเดินตามถนน ใช่เหรอ ไหนเขาเนี่ย ซื้อชีสกินซะด้วย โอ้โห หลวงพี่ หลวงพี่กินชีสนะครับ แล้วก็น่าจะเดินไปสวดมนต์ต่อ อ้าว กดตาม พี่น่าเดินไปสวดมนต์ต่อนะครับ เออ ตะกี้เดินเข้านี้เฉย <laughs> กดเท่ อ้าว โอ้ รถทางตรงก็มี มันต้องอ้อมกันไป อะไรครับวะเนี่ย สวดมนต์ในห้องนี้นะครับ อ้าว สวดเสร็จแล้วเหรอ หุ้ย สวดอย่างไว ถามจริง ตั้งนะโมยังไม่จบเลยดิ <laughs> ยังตั้งนะโมไม่จบเลยครับทุกคน เสร็จแล้ว โอ้โห แล้วก็ต้องเดินเข้าช่องนี้ตลอดเลย แล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ เอ้า ไปไหนอะ เหม็นออกมาเลย ทำอะไรในโบสถ์ หลวงพี่ หลวงพี่ comfort เยอะนะ หลวงพี่ <laughs> หลวงพี่มาทำไวน์ก่อน อู้วะเนี่ย โอ้โห หลวงพี่อาจจะแวะเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับ เออ อาบนงอาบน้ำอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่หลวงพี่ไม่ยอมไปทำไวน์ <laughs> หลวงพี่ไม่ยอมไปทำไวน์ เอ๊ะ หรือว่าไวน์มันของขาดวะ ไม่ขาดเนี่ยยังมีคนมาทำอยู่เลย นี่ อ๋อ เขาผัดเวรกันแน่เลยครับ สงสัยหลวงพี่คน คนนั้นพักอยู่ อ้าว เฮ้ย มันคนเดิมเหรอ อะไรครับเนี่ย อยู่ดีว้ามาตรงนี้เฉย ไม่เป็นไร เขามาทำไวน์ต่อแล้วนะครับ ก็ เงียบ้าง ดูซิ ไวน์ของเรา อุ้ย เต็มสต็อกแล้ว ห้าสิบ มาขนไปเร็วครับ ไม่มีใครมาขนไปเลย โหล เกลลี่ เกลลี่อยู่ตรงนี้เอง เกลลี่เก็บ เอ้า มันเต็มนี่เอง โอ้โห ทำไมไม่มาเก็บ เก็บองุ่นกันทำไมครับเนี่ย เฮ้ย ผมมีไวน์ ไวน์เต็มแล้วครับ เอา ร้อย สองร้อย ร้อยห้าสิบ มันหายไปเพราะว่ามันกำลังแบบว่าอันนี้อยู่ครับ มันกำลังขนส่งอยู่นะครับ มันก็เลยหายนะ เออ อี พี ที่แล้วที่แบบว่าผมหาขโมยนะครับ จริงๆแล้วมันอะไรเนี่ย เขาเก็บไว้อย่างนี้เลยเหรอเออ อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมหาขโมยนะจริงมันไม่ได้หายไปไหนครับเขากำลังขนส่งอยู่นะครับ มันก็เลยหายนี่ไงพอเขามาเก็บปุ๊บมันก็กลับเข้ามาในสต็อกนะครับ ตกใจหมดเลยนะครับ อี พี แล้วโอ้โหนึกว่าของหายไปไหน Transporter กำลังขนส่งอยู่นั่นเองนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ถึงห้าร้อยป่ะมันเริ่มกระตุกแล้วครับทุกคน <laughs> มันเริ่มแบบคนในเมืองเริ่มกระตุกแล้วครับถ้าผมเล่นไม่ถึงห้าร้อยต้องขออภัยด้วยครับคนไม่ถึงห้าร้อยนะครับสเปคคอมไม่ค่อยดีครับสเปคกากนะครับสเปคแรงเมื่อสิบปีที่แล้วเดี๋ยวมาดูร้านขายเพชรของเราหน่อยสิเป็นยังไงบ้างมีแหวนขายอยู่สิบวง อ่าเลขเข้ามาจ้ามีครบทั้งสร้อยแหวนเครื่องประดับต่างๆมีให้เลือกนะมีทุกอย่าง ยกเว้นนาฬิกาเพราะเพื่อนยืมไป <laughs> วัวผมโคตรเกะกะทุกคน ตรงนี้มันเป็นถิ่นของวัวนะครับ เออแล้วเดินผ่านกันไม่สนใจผ่านล่างวัวไปอย่างไม่ต้องสนใจใยดีที่ Rambo Land แห่งนี้อ้าวอุ้ย Extreme Difficult ว่ะทุกคนเป็นเรียกได้ว่าความยากระดับใหม่แต่ก็ยังเป็น Extreme อยู่นะเดี๋ยวนะผ่านผมไม่บาดเจ็บแน่เลยดูทรงแล้ว จะต้องมีคน โอ้มันมีคนบาดเจ็บเยอะอยู่เนี่ยส่งไป มันจะตายปะวะแต่ว่าความสำเร็จมันเป็น Extreme นะแต่ว่าโคสกิโอเลี้ยงของผมกับเอ่อเบอร์สามอีเมอร์กาด้าเนี่ยเขายังฟิตอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหย่องครับ จัดไปลุยต่อไปเพื่อนยาก ทหารหารของเรา ต้อง ชนะในศึกสงครามครั้งนี้นี่ก็ชาร์จอันนี้กลับมาแล้วกันนะครับเป็นพวกโนวิดใหม่นะอันนี้เป็นอีก quest หนึ่งนะครับ ไม่น่าจะไหวกลับมาก่อนแล้วกันเฮ้ยใครโดนบล็อกเนี่ยไปดูซิมีคนอ๋อไม่มีอะไรครับ <laughs> อันนี้ขาประจำครับที่ประจำ นะเขาเดินไปชนกำแพงแล้วเขาก็บอกว่าเขาโดนบล็อกโอ้โห ไม่ได้โดนบล็อกหรอกผมตั้งใจบล็อกพี่เองแล้วก็โซนแดงตรงนี้ครับทุกคนเหมือนแบบเริ่มมีแบบรางเขียวๆขึ้นมาแล้วนะเฮ้ยผ่านไปอย่างเนิ่นนาน <laughs> เพิ่งเป็นแบบรางเขียวๆขึ้นมานิดเดียวเองครับ เฮ้ยจบ quest แล้วเดี๋ยวนะ quest อันไหนวะที่กลับมาอันนี้เหรอ น่าจะ quest แรกนะครับแต่ว่าอีก quest หนึ่งยังไม่กลับนะ อันนี้ quest ระดับ easy ครับที่กลับมาตอนนี้ได้มาหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วก็ได้ขนมปังมายี่สิบห้าก้อนเออกินกันเองในกองทัพผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนทหารนะเอาจริงๆอะนะในเกมเนี้ยใน ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนอันธพาลอ่ะ <laughs> เหมือนแบบแก๊งสเตอร์อ่ะแบบตั้งแก๊งแล้วก็แบบว่าไปตบตีชาวบ้านแย่งทรัพยากรมา เออสงครามแล้วทำสงครามอะไรกันทุกวี่ทุกวัน แล้วเสร็จแล้วเขาก็แบบว่า ให้ของเรามาให้ขนมปังให้ตังให้อะไรเหมือนแบบเรารวมตัวกันไป ปล้นชาวบงชาวบ้านปล้นอาณาจักรอื่นเนี่ยแย่งชิงทรัพยากรกันนะครับอาณาจักรใหญ่ที่แบบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเขาก็แบบว่า เกณฑ์อาณาจักรรอบข้างไงใครมาช่วยเราทำสงครามเราก็จะให้ขนมปังให้เงินอะไรเงี้ยเราก็เป็นเหมือนแบบพวกทหารรับจ้างนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบใครมาลุกลานเราแล้วเราแบบส่งทหารไปปกป้องอาณาจักรเลยนะทุกคนมีแต่ส่งไปช่วยอาณาจักรกลางเขาต่อยตีชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกต่อไป ฝึกเพื่อที่เป็น <laughs> ฝึกเพื่อที่จะเป็นนักเลง นะเออหลวงพี่นี่ก็มีโปรโมทหรือเปล่าวะหลวงพี่มีโปรโมทหรือเปล่าไม่รู้นะครับน่าจะมีนะเพราะว่าตอนนี้หลวงพี่ยังไม่ต้องการเสื้อผ้านะเขายังไม่ต้องการ good นะเขาต้องการแค่ comfort กับ service นะครับเรามาดู monk ของเราเก็บองุ่นกันดีกว่าทุกคนเฮ้ยองุ่นโต เก็บทันนะเนี่ยถามจริงดูดิกว่าจะได้แต่ละพุ่มแต่ละพุ่ม <laughs> คือแบบตอนแรกผมสร้างใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ผมลดขนาดลงมาแล้วนะ เออลดลงมาเดี๋ยวแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวน่าจะลดอีกสักนิดนึง นะครับผมว่ามันใหญ่ไป ดูดิเขาเก็บไม่หมดหรอกครับ กว่าจะได้แต่ละพุ่ม เนี่ยเพิ่งได้แค่แบบโซนนี้เองอ้าวไปไหนแล้วโอ้โห เก็บได้สองทีหิวน้ำโอ้ถ้างั้นผมต้องมี บ่อน้ำตรงนี้แล้วว่ะสักอันหนึ่ง จริงๆตรงนี้มันก็ไม่ไกลนะก็ใกล้ๆอยู่นะครับ เอ้า หิวน้ำแต่ไม่กินน้ำไปเดินไปไหนวะ ไปสวดมนต์แน่เลยครับจริงๆอ่ะมันใกล้โบสถ์นู้นมากกว่านะทำไมเขาไม่เข้าโบสถ์นู้นวะ หรือว่าโบสถ์นู้นเต็มวะ เป็นไปได้นะ เออเนี่ยดูดิเต็มแน่เลยครับนั่นไง โอ้โหสามสิบเองเหรอ ลืมขยายเลยครับอันนี้สร้างมา <laughs> สร้างอย่างเดียวไม่เคยขยาย เพราะมันเป็นโบสถ์ quest นะครับตอนแรก ผมก็เลยไม่ได้ขยายอะไรเลยนะครับงั้นก็ต่อเติมสักหน่อยแล้วกันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะหอคอยอ่ะโอ้เป็นหอนี้อุ้ย เท่อยู่นะนี่ไง ตั้งมาเป็นแบบอือหือ ลบทิ้งได้ไหมในบ้านหลังเนี้ย <laughs> เออเกะเกินแล้วกะเกะกะเหลือเกินก็ถ้าลบไปจะเหลือมันจะ หกคนนะครับ ผมว่าแม่งหนีไปอยู่ที่อื่นกันกระจุยกระจายแน่เลยอ่ะเดี๋ยวไว้รอโปรโมทเป็น commoner ก็ค่อยๆไล่เขามาอยู่หลังอื่นแล้วกันนะครับอันนี้สร้างอันนี้เพิ่มมา อันนี้มันไม่มีส่วนไหนที่แบบเพิ่มง่ายๆเลยมันมันมีแต่อันใหญ่ๆครับทุกคนโอ้โหแต่เพิ่มมาอย่างนี้ก็ดูแปลก แปลกสุดๆอืมต่อแบบนี้คือแปลกน้อยสุดแล้วครับพื้นตรงนี้มันสูงอ่ะมันก็เลยไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรหรอก นะ <laughs> เออนี่ก็ดูดีอยู่นะจริงๆถ้าเกิดว่าทำอันนี้ มาแปะฝั่งนี้ได้ครับฝั่งซ้ายให้มันเป็นเหมือนกันเนี่ย ขนาบซ้ายขวามันก็จะดูสมมาตรอยู่นะเออดูแบบสมดุลอยู่ครับแต่ว่าอาจจะต้องรอ ก็ทำแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับอ่ะบิวไปเลยเดี๋ยวรอโละบ้านหลังนี้ทิ้งครับองุ่นของเราเป็นไงบ้างเนี่ย ไวน์ ก็โอเคอยู่นะถังก็ไวอยู่ครับส่วนเพชรก็ยังช้าเหมือนเดิมเบียร์เริ่มมีใช้ได้นะครับข้าวมีแล้วนะเออแต่ว่าเบียร์แล้วข้าวพอทำเบียร์นะครับ ส่วนขนมปัง ลดลงนะครับส่วนชีสก็ไม่ลดครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาขายชีสดีกว่านะอันนี้ขนมปังเก็บไว้ครับเพราะว่าแถวนี้ไม่มี ทำขนมปังแล้วนะครับ มีอันนี้ก็ไม่ได้ทำนะ โละทิ้งไปโละเลยแล้วกันเดี๋ยวเอาพื้นที่ไว้ทำอย่างอื่นอาจจะทำโรงเบียร์เพิ่มนะครับเพราะว่าข้าวเหลือเนี่ยนี่ไงตรงนี้ผมให้ขายชีสแล้วนะครับอ๋อผมเปลี่ยน จากขายปลา ตอนแรกขายปลาอยู่นะครับตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นขนมปังแล้วก็ปลาตอนนี้เริ่มกลับมาเยอะครับ เออ ตอนแรกผมสังเกตว่าปลาทำไมมัน ได้น้อยมากนะครับทุกคนดูว่า <laughs> ทุกคนดูการล่องเรือของการหาปลาของผมคือตอนนี้มาหาปลากันไกลมากครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาฝั่งนี้เลยครับ โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน นะแถวนี้ มันก็ยังแบบมีปลากระโดดอยู่แต่เขาก็ไม่หาครับเขาก็ไปหากันที่ไกลๆแล้วคือมันไม่มีบอกไง มันไม่มีบอกแบบว่าเอ้ยพื้นที่ตรงนี้แบบปลาโลแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นดอแมนเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าพื้นที่ทะเลตรงนี้แม่น้ำตรงนี้นะแบบปลาเหลือเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ย อ่าสงสัยนี่ปลาเริ่มกลับมาแล้วครับเริ่มกลับมาตกตรงนี้ต่อครับอุ้ยทำไมเขาเติมเก่งจังครับ มันต้องเอาคนออกก่อนเอาฟอนโซ เอาฟอนโซเลิกทำก่อนครับ <laughs> เอาฟอนโซไปทำอย่างอื่นก่อนนะ ให้ขนมปังมันหมดก่อนนะ มาขนส่งแล้วกันตัวเธออุ้ยผมลืมดูผู้คนเลยว่ะ เก้าคนแล้วครับไม่มีงานทำอะไรเงี้ยครับเนี่ยมีงานมีการทำกัน เฮ้ย อันนี้คือชุดที่เปลี่ยนไปครับทุกคน เออคนที่ผมเพิ่งโปรโมทเป็นโซเดอร์ไปนะครับมีหมวกแบบ <laughs> ถือหอกด้วยครับโคตรเท่ เริ่มแบบแต่งตัวเหมือนทหารมากขึ้นนะครับแต่โปรโมทเยอะไม่ได้ครับความต้องการเพชรนินจินดามันเยอะนะฮะ เป็นทหารแล้วก็ความต้องการสูงเป็นโนวิสใส่หมวกธรรมดาไม่มีความต้องการอะไรนะครับอ่าถ้างั้นผมเพิ่มทหารเข้าไปเลยแล้วกันนะ จากความตั้งใจเดิมแต่เดี๋ยวผมต้องตั้งชื่อ ก้าวปอกดาบดำผมก่อนอันนี้คือทหารรุ่นแรกรุ่นแรกของเรา เรามีโคสกิโอเลี้ยงแล้วผมจะไม่เปลี่ยนชื่อนะแต่ว่า ผมจะ เพิ่มรหัสโค้ดเข้าไปนะครับเป็นโคหนึ่งครับนั่นคือลูกน้อง ลูกน้องของทีมโคสกินะครับเบอร์หนึ่ง โคหนึ่งอันซัว โหถ้าคนชื่อยาวๆผมจะตั้งได้ป่ะวันนี้ <laughs> ไม่ได้แน่เลยไม่เป็นไรลองตั้งก่อน โคหนึ่งอันซัวโคสองเออโคสองเดียวโนล่าอิเมอร์จันด้าเราเป็นโคสามโอ้โหตั้งชื่อได้ยาวมากเลยครับพอตั้ง code name ให้เขาแล้วเนี่ยเวลาเขาไปรบเขาก็จะแบบ เอาตัวรอดกันได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ต้องมานั่งเรียกชื่อกันนะครับเขาจะเรียกโคหนึ่งโคสองอะไรอย่างงี้ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะจำ หมายเลขตัวเองได้หรือเปล่า <laughs> จะจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า ผมเนี่ยจำไม่ได้แล้ว <laughs> ตั้งชื่อไปจำไม่ได้แล้ว โคหกแล้วครับ โคเจ็ดโคแปดโคเก้าจัดไป ทีมงานโคของเรา โคโยตี้ คนสุดท้าย ไปดูซิ เออกลายเป็นโคสกิผมลงมาอยู่ข้างล่างสุดเลย <laughs> โคตรเทพ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็บวกทหารเข้าไปอีกสองคนครับ เออ เพราะว่าค่ายมันพักได้สิบสองคนนะครับ ผมก็จะมีทหารสิบสองคนแล้วว่ะทุกคน สุดยอดไปเลยครับ เหลืออีกหกคน เดี๋ยวนะ ดูก่อนแถวนี้ต้องมีงานว่างบ้างแหละ เหมืองนี้มีสี่คนครบแล้ว แล้วแร่เขามาเก็บตรงไหนเนี่ย เก็บตรงนี้นะครับ งั้นก็ลงทำ iron เพิ่มนะ นี่อันนี้ครับ อันนี้ทำ iron charcoal burner ผมยังไม่ได้สร้างหรอวะตรงนี้ นี่พวกคุณลืมกันได้เยี่ยงไร charcoal ตรงนี้ แล้วก็ warehouse เพิ่มอีกหนึ่งที่ครับ ไม่พอแน่นอน อ่า มีทหารเข้ามาใหม่ก็ใส่ดาบไปครับ ยังไม่มีหอก ยังไม่ได้หอกมาเพิ่ม อ่าแล้วนี้ก็คือ tavern ของเรานะครับ ยังไม่สร้างวางแปลนไว้ก่อนนะครับ <laughs> วางแปลนไว้ก่อน สวยงามอยู่นะโอ้โหผมว่าถ้าเสร็จแล้วมันน่าจะแบบโอเคมาก เดี๋ยวผมอาจจะทำ ตรงนี้เป็นแบบ น้ำพงน้ำพุอะไรอย่างงี้นะครับเฮ้ย แค่คิดก็แบบอยากเห็นแล้วอะสวยอยู่ครับ ถึงแม้มันอาจจะดูไกลไปหน่อยนะ ไกลจากหมู่บ้าน แต่ไม่เป็นไรครับ เรา <laughs> เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวอาจจะมี tavern ที่แบบว่า ไม่เน้นสวยงามนะครับ อยู่ ที่อื่นสักที่สองที่นะครับ เอาแบบเน้นใช้งานนะครับ ส่วนในที่เน้นสวยงามก็ <laughs> เอาไว้ไกลๆครับ มาเลยค่ารับภารกิจ มีทั้ง easy เราส่งแบบยากไปก่อนนะครับ แบบยากนี่ต้องส่ง soldier ไปให้หมด โอสกิโอเลี้ยงนำทีมไป แล้วก็ตามไปด้วย เออเมโอ้ชื่อเลยหายเลยครับ <laughs> ชื่อมันยาวไปนะครับ ไม่เป็นไร กลายเป็นเออร์เมนการ์ดนะครับ เฮ้ย ก็เท่ดีนะ กลายเป็นเออร์เมนการ์ดก็เท่ดี อ่ะ ส่ง บรรดาลูกน้องไปนะครับ โนหนึ่งโนสอง โนสามส่งไปสัก อีก quest นึงมันเป็นแบบ quest ง่ายๆเองอ่ะงั้นก็ส่งไปให้ อ่ะ เดี๋ยวเหลือไปคุม novice สัก สามคนนะครับ novice ที่เพิ่งมาใหม่ ผมมีคนชื่อออเดย์ด้วยโคตรเท่เลยว่ะ ส่งไปครับเจ็ดนาย ส่วนอีก quest หนึ่งก็ ส่งไปครับ มีทหารใหม่สองนาย แล้วก็รุ่นพี่ บรรดาโคห้าถึงโคเจ็ดนะครับ ส่งไปคุม เออ จะเป็นพี่เลี้ยง อะไรเนี่ย ขออะไร เหรียญพระแล้วกันนะ เหรียญพระมีน้อยนะครับ น้อยสุด โอเค ตรงนี้ล่ะ อ่า ขนมปังหมดแล้วครับ ก็ขายปลาไป คนนี้ออกก่อน แล้วก็เพิ่ม เอออัลฟอนโซเรากลับมาขายของเหมือนเดิมลูก อ่า โปรโมทได้แล้ว โปรโมทไปเป็น serf นะครับ ตอนนี้มี newcomer ตั้ง สิบเจ็ด คนนะเอาคนที่มีงานทำแล้วนะครับ โปรโมทไปก่อนเลยสำหรับ serf เฮ้ย ไอ้ transporter นี่ไม่ได้ครับ บางทีผมต้องดู จะดูว่าเป็น transporter ตรงไหน เออ แล้วก็มีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนในคอมเมนต์นะครับ บอกว่าไอ้พื้นที่ที่เราสร้างอะไรไปแล้วเนี่ย แล้วมันแบบหญ้าแหว่งนะครับ ถ้าเราคุมโซนแดงไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวหญ้ามันจะขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคุมตรงนี้ไว้เล็กๆแล้วกันนะ เดี๋ยวจะดูว่าใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ เออ เพราะว่าถ้ามันทำได้เนี่ย ผมมีแผนว่าจะปรับปรุงพื้นที่ตรงกลางเมืองอยู่นะครับ อ่ะ คุมโซนไปละ ขอหญ้าขึ้นไวๆ ตอนนี้มันเป็นเดือนที่หกสิบห้านะครับ แล้วก็วีคหนึ่ง day สองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหญ้านี้นะครับ ตรงนี้จะกลับมาเขียวเมื่อวันไหนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเพิ่มพระเข้ามานะครับ พระเราก็เรียกได้ว่าปลูกองุ่นกันอย่างขมักเขม้นนะครับ ขยันกันสุดๆ จนตอนนี้มีไวน์หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแล้วทุกคน เลี้ยงผึ้งกันแบบว่าอย่างเมามัน อันนี้คือเห็นเหมือนมีเยอะเนี่ย คือมัน มันไม่ได้ขายนะครับ มันแค่ทำอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ได้ผลิตมาไวมากนะเนี่ย มีสองโรงก็ อืม ถ้าตอนขายก็น่าต้องเพิ่มเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าจะขาย ตอนนี้ผมก็ขุดเหมืองอยู่ประมาณสี่ที่ สี่ที่นะครับ ก็มีตรงนี้ มีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเหมืองหินตรงนี้ด้วย แล้วก็เหลืออีกที่นึงนะ อีกที่นึงก็จะครบห้าจุด นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พูดถึงก็ครบแล้วนี่หว่า หกจุดแล้วที่มันสำรวจไว้ ครบแล้วนะ เออ ครบแล้วครับ ก็ยังไม่มีให้สำรวจต่ออยู่ดีนะครับ หรือว่าทั้งแมปเขาให้แค่นี้เหรอ ถามจริง อ๋อ นี่ไง อ่ะ งั้นสร้างเลยกันนะ ผมสร้างตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ part หน้า ผมจะสามารถส่งคนไปสำรวจเพิ่มได้หรือไม่ หลังจากที่ผมสร้างครบห้าจุดแล้วนะครับ เรามาลุ้นกัน หรือว่าเราจะไม่มีวันเจอแร่อื่นๆแล้ว เสร็จปุ๊บก็บิวไปเลยครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลากันไปกับทักษะการเก็บองุ่นที่น่ารักของหลวงพ่อเราแล้วกันนะครับผม ก็หลวงพ่อก็ฝากมาบอกนะครับว่าช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้มีเสียงแจ้งเตือนเวลาหลวงพ่อเคาะระฆังนะครับ เออ จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่แล้ว เป้งเป้งเป้งคลิปใหม่มาแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ หลวงพ่อบอกไว้นะฮะ ก็ตอบสนองหลวงพ่อนิดนึงครับผม ขอบคุณนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็มีข้อคิดสอนใจนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้สักข้อหนึ่งนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆจงรู้ไว้เสมอนะครับว่าสัตว์ที่ออกตัวก่อนเสมอนั่นก็คือลานะครับ เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับผม โย่